สภาพอย่างนี้นะ แล้วพอเจอตัวนี้ก็ไป ก็ได้ประมาณหนึ่งโอเคนะรู้เรื่องหวานเจี๊ยบ แต่คนทั่วไปเขาไม่ค่อยใส่เขาไม่ค่อยใส่น้ำยายึดเกาะหรอก แต่เหมือนบางเนี่ยถ้าเราอยากให้มัน หนึบทนอ่ะเราต้องใช้น้ำยายึดเกาะช่วย มันจะเกาะดี มันอาจจะ สิ้นเปลืองนิดนึงแต่มันดีกว่าแต่ช่างทั่วไปเขาไม่รู้กัน ช่างรองเท้าทั่วไปเขาไม่เขาไม่ใส่กันหรอกพูดกันตรงๆเขาใส่กาวแล้วเขาว่ามันอยู่เลยไงแต่ปัญหามันคือ มันได้เฉพาะโฟมไงพวกโฟมมันอาจจะอยู่นะทำไมคนถึงต้องใช้โฟมแต่ถ้าเป็นยางด้วยกันเนี่ยเป็นยางด้วยกันนี้ไม่ค่อยอยู่นึกออกปะเป็นยางด้วยกันไม่ค่อยอยู่มันต้องมีตัวยึดเกาะปัญหาที่ช่างไม่ค่อยใช้ช่างไม่ค่อยใช้ตัวตัวนี้ไงไม่ใช้ตัวยางก็จะใช้ตัวโฟม ใช้ตัวโฟมก็คือตัวเนี้ยเนี่ยตัวโฟมต้องดูให้ออกนะโฟมกับยางคล้ายคลึงกันมาก แยกไม่ออกเลยเห็นปะ โอเคนะแล้วเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อเราใส่ตัวนี้เสร็จแล้วเราเซตทิ้งไว้เราเซตทิ้งไว้คืนเนี่ยพวกนี้จะซึมเป็นเนื้อเดียวกัน โอเคนะรู้เรื่อง หลังจากที่เราใส่แผ่นกันสึกของแท้นะนี่ดูดูเป็นความรู้กันนะนะกันสึกที่ดีต้องเป็นยาง ไม่ใช่โฟมนะ โอเคแต่ปัญหาในการตัดอ่ะมันจะตัดยากมันต้องใช้เครื่อง พอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเราเจียเครื่องเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเก็บเครื่องแล้วทีนี้เราก็ต้องมาใส่ตัวยึดเกาะใส่ตัวยึดเกาะเพื่อประสานกาว ประสานกาวตัวยึดเกาะ ต้องใส่ตัวยึดเกาะ ตัวยึดเกาะนี่จะทำให้กาวแบบติดแน่น ทำให้กาวตัวเนี้ยติดแน่น เราต้องใส่ตัวยึดเกาะข้างๆก่อน เพื่อเดี๋ยวเราจะลงกาว ตัวยึดเกาะนี้ลงนี้เลยก็ได้ เพราะถ้าเป็นกาวทั่วไปมันไม่อยู่ และกาวตัวนี้ก็คือกาวยางของพี่บังนั่นแหละ อ่ะเราใส่ตัวยึดเกาะลงไว้ ทิ้งแล้วก็ทิ้งให้มันสักพักหนึ่ง แล้วเสร็จเราก็ มาตามด้วยกาวตัวนี้ เนี่ยเรามาตามด้วยกาวตัวนี้ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนเนาะปะเราก็พอใส่ยึดเกาะเสร็จเราก็ซีล ซีลเนี่ย ตอนนี้ยึดเกาะยังไม่แห้งดีมันก็จะทำให้กาวตัวนี้เหลว ทำให้กาวตัวนี้ละลาย แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนมันแห้งทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วเรามาดูตอนมันแห้ง โอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่นนี่คือสูตร ตัวนี้ทั้งเก็บกาว ซีลขอบเพื่อยึดเกาะให้ดีเพราะถ้าเราไม่ยึดเกาะพวกนี้หลุดแต่ถ้าเรายึดเกาะเก็บดีๆเห็นไหมมันจะมีช่องอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีช่องแบบเนี้ยเราต้องยึดเกาะให้มันเก็บรายละเอียดให้หมดเลย แล้วมันจะยึดหนึบทนโอเคนะรู้เรื่อง เห็นไหมเราเห็นสีขาวๆเนี่ยเราเห็นมันเก็บเห็นไหมเราเก็บตัวนี้จะมาเก็บอีกทีหนึ่งเห็นไหมเราเก็บแล้วเราเห็นสีขาวๆเนี่ยแล้วเราทิ้งไว้คืนหนึ่งนะแล้วเรามาดูกันอีกคืนหนึ่งไปดูพรุ่งนี้เช้ากัน มันจะสีขาวนี่มันจะหายหมดมันจะซึมเป็นเนื้อเดียวกันหมด เนี่ยถ้าจะให้มันทนและก็หนึบนะ คิดดูใส่ยึดเกาะเข้าไปด้วย เล่นกาวยาง เอ บี เข้าไปด้วย เห็นไหม ที่มันเป็นช่องโหว่เนี่ยเราเก็บหมดเลยเนี่ยเนี่ยเก็บหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวพอมาดูมันแห้ง มันแห้งมันจะเป็นสีดำมันจะซึมเข้าไปอ่ะ ในเนื้อตัวของมันเองเลย บางคนดูแบบไม่เข้าใจหรอกคนนั้นไม่เคยใช้ก็ไม่รู้แต่ถ้าคนเคยใช้จะบอกว่าโอเค รู้เรื่องเลย บางก็ ทำมาใช้เองนั่นแหละ